เนื่องในวันยาเสพติดปี 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้จัดกิจกรรมสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด โดยนางประภาพร นิลพัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้ภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดนครปฐม วัตถุประสงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี ในการร่วมมือ ร่วมใจ และรวมพลังป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และสมาชิกเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด เพื่อความเข้มแข็งในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนชุมชนโดยรอบ ด้วยความร่วมมือของเครือข่ายแรงงาน เป็นไปตามการเว้นระยะห่างในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมมอบสนับสนุนอุปกรณ์กีฬา ประกอบด้วย ลูกฟุตบอลจำนวน 10 ลูก ไม้แบดมินตัน 10 คู่ ลูกขนไก่ 10 หลอด โดยมอบให้กับภาคีเครือข่ายแรงงานจังหวัดนครปฐมจำนวน 5 แห่ง ดังนี้ 1. บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม 2. บริษัทนันยางการ์เมนต์จำกัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม 3. บริษัท S&T Contempt จำกัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม 4. บริษัท WUGC จำกัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม 5. บริษัท General Beverage จำกัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ หน่วยงานภาครัฐ ภาคีเครือข่าย ได้ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดมากยิ่งขึ้น และเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย ผ่านความหมายโลโก้สัญลักษณ์มือ ประกอบด้วย ฝ่ามือ ความหมายคือการห้าม การป้องกัน การต่อต้านยาเสพติด นิ้วที่เป็นรูปคนหลากหลาย หมายถึงทุกกลุ่มเป้าหมายมีส่วนร่วมในการร่วมแรง ร่วมใจกันในการต่อต้านปัญหายาเสพติด ความหมายโดยสรุป คนไทยทุกคนร่วมมือกันเพื่อต่อต้านปัญหายาเสพติด ในการดำเนินการเป็นด้วยความเรียบร้อย ตามมาตรการเว้นระยะห่าง Social Distancing เพื่อลดการแพร่กระจาย และลดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19